เฌอแบบพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะคะ วันนี้พวกเรานะคะจะมาให้อาหารน้องซีเคร็ตหมาน้อยของเราเองนะคะ
หิวแล้วนะได้เวลาแล้วนะได้เวลา
ได้เวลาหิวแล้ว
ได้เวลาแล้ว อันนี้ก็คืออาหารที่เรามาผสมกันมานะครับ เป็นอาหารเม็ดนะนี่ อาหารเม็ดที่แบบเราตำให้มันหยาบๆหน่อยใช่ไหมแล้วก็ต้องผสมด้วยไหม
ใช่ค่ะพ่อเอ็ม ผสม
ผสมผสมน้ำต้มนะครับ เพื่อให้เขากินนะตอนนี้เขาหิวมากเลยนะ
พี่เกดขอมือหน่อยครับขอมือหน่อย
แล้วจะให้เขามากินข้างนอกไหมปกติเราต้องให้เขากินเป็นที่นะแต่เดี๋ยว
เฮ้ยดูดูดูรอดิดูดิ
วันนี้วันนี้เป็นวันพิเศษนะซีเกต
ในคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปนี้เราให้เขาออกมากินข้างนอกแล้วกัน
ให้เขามากินข้างนอก
ผสมไหมผสมไหม
ไม่ต้องผสมค่ะ อันนั้นเป็นขนมค่ะ
อ่ะ
หยุดก่อนหยุดก่อนรอรอนั่งก่อน ดูเขาหิวดิแม่ว่าเขายังรอไม่เป็นนะ
นี่นี่อ่ะน้าทำแม่อุ้ยเร็ว
เขาต้องฝึกอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนรอรอก่อนรอก่อน
อ้าวสวัสดีครับก่อนรอรอใจเย็นๆครับ
รอก่อน รอก่อน รอก่อนนั่งก่อน นั่งก่อน
สวัสดีครับ
นั่งก่อนเขาอยากหิวเขาหิวเขาหิวนะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วหิวแล้ว
จริง ๆ เราต้องเดี๋ยวเราต้องฝึกเขาอีกใช่ไหมน้องเฌอเบ็ทฝึกให้เขารู้จักรอนะครับอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
ห้ามกัดด้วย
นั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อนเร็ว
มันเคยมีหมาตัวหนึ่งที่เขาแบบ
นี่เขารอไม่ไหวแล้วเขาหิวมากนะครับ
รอได้อะ
ไม่หมาแต่เขายังเด็กอยู่แต่จริงๆเราก็ฝึกได้นะ
อืม ได้แล้ว
ตอนนี้เขาน่าจะไม่ไหวแล้วเขาเราเราต้อง
ฝึกสวัสดีได้นะแม่
ไม่ไม่ไหวเหรอคะ
ทำได้ทุกอย่างเลยนะ
เฌอเบ็ทล้างมือหรือยังคะ
ล้างแล้วค่ะ
อ่ะให้เขากินเลยละกันโอ้โห
อืม โอ้พุ่งเลยอ่ะ
โอ้
หิวมากเลยน่าสงสาร
คนมาก
แล้ว
มากเลย
คนมากเลยนะคะ
ก็ถ้าเขากินเสร็จใช่ไหมพ่อเอ็ม
เราจะลองขนมให้เขากินนะครับ
นี่เราซื้อมาจากที่ไหนคะเซเว่น
เป็นขนม เพิ่มก็เลือกอันที่มันแบบเป็นสูตรแบบไม่มีเกลือไม่ผสมน้ำตาลนะไม่เค็มบ้างนะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเพิ่มไปล้างมือก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะอ่ะ
อ่ะเอาเลยถือไว้
อันนี้
เดี๋ยวรอเจ้าซีเคร็ต
นี่ เดี๋ยวให้เจ้าซีเคร็ตกินนี่ก่อน
ก็ซี
มันเป็นแมว
อร่อยไหมเนี่ยเราดมค่ะ
มันผสมไปด้วย
อย่าไปยุ่งกับน้องลูกอย่าไปยุ่งกับน้อง
มันอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นแซลมอนนะฮะ
พี่คิดว่ามือน้องอร่อย
ใช่
ผสมไปด้วยทั้งสตรอเบอรี่น้ำผึ้งแล้วก็ผักกาดอะมั้ง
อืม อืม ของที่มีประโยชน์
แล้วก็แครอทแล้วก็ pumpkin แล้วก็อันนี้อะไรก็ไม่รู้
ทำกินแปลว่าอะไรคะ
pumpkin แปลว่า
รู้จักไหม
แม่อูขาน้องแบบกินเก่งมา
ฟักทองค่ะ
ใช่กินเก่งมาก
ก
หิวหิว เพราะว่านี่ก็จะสองทุ่มแล้วนะคะ เราเพิ่งกลับมา
น้องยังไม่ได้กินข้าวมาตั้งนานนะ
ใช่ เพราะแม่อูพาเฌอเบ็ทกับออมเล็ตนะคะ ไปทำกิจกรรมมานะคะ
เดี๋ยวเขากินอีกไม่สนใจอะไรเลย
หิวมากหิวหิว
มา
ไม่ใช่กินเล็บแล้ว
วันนี้แม่อูเปลี่ยนน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะพ่อเอ็ม
จากเบอร์ต้องสองสามวันต้องเปลี่ยนที
ตั้งแต่หนูอาทิตย์เสร็จเนี่ย
อืมเรามาแกะรอแล้วกันปิดเสียงไว้ก่อน
เอา ตัวนี้
เป็นแซลมอนแล้วก็ผสมด้วยหลายอย่าง
อันนี้เราไม่ได้มีรีวิวนะไม่มีสปอน
นี่เรา
ไม่มีสปอนเซอร์อะไร
เซอร์ สปอน
ขอให้
ทั้งนั้น
เซอร์เข้าได้นะช่อง
มี สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
SHERBET ฟันนี่
เป็นแบบสปอนเซอร์อาหารหมาได้
สปอนเซอร์ อืม
หอมไหม
อาหารหมา
หอมแซลมอนไหม
ขอดมหน่อยสิ
อืมกินเหมือนปลา
ขอดมหน่อยขอดม
ปลาปลาหวาน
แม่อุดมมั่งได้ไหม
อืมก็เหมือนอาหารปลาใช่ไหมพ่อเอ
อืมมาลองดม
อุ้ยหอมเหมือนปลาหวานปลาหมึกอะไรเงี้ย
คล้ายอาหาร
อืม
นี่หอมอ่ะ
เอามาเกี่ยว
กินไหมกินไหม
แล้วเมื่อกี้เราหัวตรงมืออ่ะบ้า
คนกินได้ไหมพ่อเอ็ม
กินได้
อันนี้ อันนี้กินไม่ได้หรอกมั้ง อันนี้ไม่รู้ว่า
แต่มันกินไม่ได้
อันนี้อย่าง
เอาป๊าป๊าดูสารอาหารข้างหลังดิ
สูตร grain free soft and tasty
ข้างหลังนะพ่อ
ถ้ามันกินได้มันต้องเป็นเกรด holistic อันนี้
เฌอเบ็ทหลบค่ะ
เฌอเบ็ทจะชิมไหมล่ะ
เฌอเบ็ทถอยหลังไปค่ะ
เอาแบบชิมได้ไหม
อ่าอ่าอ่ะแม่โอ๊นี่จะมีคนกินให้เราดู
ใคร
ออมเล็ต
บอกบอกว่าดี
อ่ะ เคี้ยวด้วยนะ นี่นิดเดียวพอเคี้ยว ได้ครับ
ไม่มีรสชาติเลย
อร่อยไหมเคี้ยวสิคะกลืน
มันดีไม่เค็มใช่ไหมเค็มไหม
ไม่เค็มเลย
กลืน
ให้กินอีกกินไหมพอ
เอาให้เฌอเบ็ทกินบ้างพ่อเอ็ม
ไม่เอา
อ่ะ
อาหารปลา
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ให้ทุกคน
จริงเหรอ เอาเลยเคยกินอาหารปลาเหรอ
เคยแอบ
นะ
ฮะออมเล็ต
กินอาหารปลากินไม่ได้
แอบกินอาหารเหม็นมากเขากินไปได้ยังไงเธอทำอย่างนี้ได้ยังไง
อาหารปลาแบบอันนี้แบบแบบที่แบบมันกินได้ที่มันเป็นสีอ่ะ
นี่ เอาวางอย่างนี้เดี๋ยวเขากินวางอย่างนี้อ่ะวางบนมือ
อ๋อ
วางบนมืออย่าบีบแรงลูกเดี๋ยวมันหัก
แม่อูมีไหม
อ่ะวาง
ออมเล็
ไอ้
บนเอา
ตมีนะ
ไม่อูใหญ่ๆ
อ่ะ
อ่ะ
ไม่เอา
ก่อน
ไม่ต้องเอาใหญ่มากเขาต้องเดี๋ยวเขาต้องเคี้ยวเอาเอาไม่ว่า
ค่ะ
ไม่พอพอแบบอมๆแบบไม่ได้กัด
อุ้ยจะหมด มาก
เบื่อปะเนี่ย
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยอุ้ยมืดเปื้อนเต็มเลยอ่ะ
ต้องต้องเอา
นี่เดี๋ยวให้เช็ดปาก
เดี๋ยวค่อยเช็ดปากกินเสร็จ
ทิชชู่เปียกเช็ด
มานี่กับบูชีนะอาซาซีตะกับปะกะปี
เห็น ตอนแรกคือหนูก็อุ้ยเอ้ยดูดูดู
อันนี้ อันนี้
หัวฟู
ดูมันโยนเรื่อย
อันนี้ อันนี้ผมหรืออะไรเนี่ยลูก
หัวฟูมาก
โอ้ยเจ้าหนูมันผมอ่ะ
เจ้าหนูอ่ะ
วันนี้เขาไปว่ายน้ำที่โรงเรียนแล้วเขาก็มัดผมเองนะเนี่ย
เจ้าหนูเนียนอะไม่ว่าจะกินผัก
จริงๆมันจริงๆมันสวยนะแต่ก็คือเมื่อกี้เพิ่งไปเรียน
ไม่ว่าจะ SHORT ที่
เออ ไปเรียนแบดมา
หนึ่งกับซิกเนเจอร์
ซีเค
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ๊ยอย่าอย่าเอามือเข้าไปครับอย่าเอามือเข้าไป
เอาค่ะ
หมุนรอบเลยนะ หิวจัดนะให้เยอะมากเลยนะรอบเนี้ย
ที่หนูจะเนียนนะ ไม่ว่าจะกินผักแต่
โอ้ยขาลงไปแล้วอย่าให้ขาลงไปจะขาเหลือง
หนูจะไม่หนักหรอกนะ
เดี๋ยวน้องกินก่อน
อุ้ยหมดแล้ว
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ให้น้องกินก่อนลูก
มาค่ะ
เป็นอะไรคะ
อ่าทุกคนถือไว้ในมือ
เจ้าหนูจิกิ
ทุกคนถือไว้ในมืออย่างนี้นะเดี๋ยวให้เขามากิน
ขอมือก่อน ขอมือก่อน
แต่เราต้องเรียกเขามา
ขอมือก่อนด้วย
อ่าชีเคตชีเคตอ่าชีเคตนั่งนั่งนั่งก่อนชีเคตนั่งก่อน
ให้ให้มันไม่กัดก่อนไหม
นั่งก่อน
นั่งก่อน เก่งมาก
เก่งมาก
เอาให้ให้แล้วนะ
จับมือด้วย
ให้ให้แล้ว เก่งมากทำเสียงทำ
ให้มันจับมือด้วยเลย
เราต้องทำเสียงสามด้วยนะเขาจะรู้ว่าเสียงเล่นเสียงดุหรือเสียงปกติ
ต่อไปตาพี่มิด ต่อไปตาพี่มิด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้เขาเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขากินเสร็จก่อนนะแล้วเดี๋ยวให้เขาให้เขานั่งให้ให้ให้เขาลุกขึ้นมาก่อนตอนนี้เขากำลังเคี้ยว
มาแล้วเรานี่เอ้ยหมดแล้ว
ไหนดูดิเขาเคี้ยวหมดยังเอ้ยเขาทำหล่นเขาทำหล่น
เขากินไม่เป็นหรือเปล่าพ่อเอ็ม
กินไม่ได้หรือเปล่า
ไม่รู้กินเป็นป่ะถ้าไม่กินก็เดี๋ยวคงคายแต่เพราะว่าเขาเพิ่งกินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวได้กินอยู่เคี้ยวอยู่ แต่มันนิ่มนะไม่รู้ใช่ไหมมันเคี้ยวง่ายอันเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันพ่อเอ็ม
อุ้ยเรา
น้องกินน้องกินอยู่
น้องกินน่ะ
อ่ะ
มาโลโลนี่กับผัวชี
อ่ะ หมดยัง
อาตาแม่อุ
อ่า
ต่อไปตามพี่มิด
อ่ะมา
อ่าหมดแล้วอ่ะอ่ะ
นั่งแล้ว
อุ้ย
เอาเขาคาย
ค่ะ
ล่วง เขาคายเขากินไม่เป็น
เอ้า
เขาคายกินไม่เป็น
หักหักเล็กกว่านี้ไหมพ่อเอ็มหักเล็กกว่านี้ไหม
เห็นไหม
เอาไหมอู้ยังไม่ได้นี่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยน้องกินหมดแล้ว
เอาเคี้ยวอยู่เขาเคี้ยวดูดิเขาคายเอาวางไว้วางวาง
น้องเคี้ยวอยู่เดี๋ยวติดคอ ออมเล็ต
วางไว้ให้เขาเคี้ยวก่อน
น้องคายไหมน้องคายไหม
เก่งมาก
อุ้ยเก่งมา
เคี้ยวอยู่เคี้ยวอยู่
ก เต้าต
เคี้ยวอยู่เคี้ยวอยู่ฝึกเคี้ยวฝึกเคี้ยวอียู่คือในหลังซองเขา
ี เต้าต
หมดแล้วต่อไปตามพี่มิด
เขียนว่าเขาเขียนว่า เขาเขียนว่าสามเดือนกินได้ไงก็เลยให้
ต่อไปตามพี่มิดน้องก็กินไม่หมดเลยอยากกินไม่หมด
โอ้ยน้องกินไม่เป็นแล้ว น้องกินไม่
ต้อง
น้องกินไม่
เป็นแล้ว
หักเล็กกว่านี้ไหมพ่อเอ็ม
เป็น
ไม่ใช่หรอกเขาอาจจะไม่ถูกปากหรือเขาอิ่มด้วยนะไม่รู้เนาะ
เอาซีเขียนลองกินอันนี้ดิ
ใช่
ลองกินอันนี้ก่อน เนี่ยอันนี้กินได้อะหางอันเล็กๆอะ
เออก็ต้องให้เขาเคี้ยวก่อน
เนี่ยของหนูหักนิดนึงนะหนูหักไปเนี่ย
เขาก็กินของเขาแหละ
เก่งมาก
อะเอาทิชชู่เปียกมาเช็ดเช็ด
ต่อไปตาพี่มิด
เช็ดปากด้วย เช็ดปากเจ้าซีก่อน
เช็ดให้หมดแล้วเดี๋ยวเราก็
เช็ดปากเช็ดเท้านะออมเล็ต
เช็ดแล้วเราก็เช็ดพื้นด้วยคุ้มเลย
มารอรอนี่กับปูชีนา
ต้องเช็ดปาก
ตุมาซาติกับปะกะปิโน
ได้ไหมสรุปกินไหมเคี้ยวอยู่ออมเล็ต
เขาเคี้ยวอยู่เขาเคี้ยวอยู่
เคี้ยวอยู่
ปล่อยพอก่อนพอ
เคี้ยวอยู่เคี้ยวอยู่
พอยุกพอ
นี่เคี้ยวลำบากมากเพราะว่าฟันมันเหลือนิดเดียว
ฟันยังสั้นอยู่ฟันเพิ่งขึ้นฟันเพิ่งขึ้น
ยังเล็กยังเล็กอยู่ยังเล็กอยู่
มันเคี้ยวอยู่ในขยักหน้าด้วย
อืม
หน้าที่ของเมย์คืออะไร เก็บอะไร
เก็บขี้
แบบขี้
เออที่อันนี้คือหน้าที่หลักนะครับ
แล้วก็ฉี่ฉี่
หน้าที่รองคือ
เปลี่ยนแผ่นรองด้วย
แล้วก็ล้างถาด
ล้างถาดด้วยทำแบบ
เราจะ
อืม
ว่า
คือเล่นกับหมา
ออมเล็ตรังเกียจไหมรังเกียจไหม
ไม่รังเกียจ
จริงเหรออุ้ยใครตด
ได้ยินเสียงกบ
ใครตด
ไม่รับกับหมาแล้ว
เออก็โอเค
ไม่รักกับหมาแล้ว
กินหมดยัง
หมดยังเอาเชเบตลองบอกเขาสิซีเคต
ต่อไปตาพี่เมด
เรียกเรียกซีเคตหน่อย
อ่าเฌอเบ็ท
ซีเคตซีเคต
ซีเคร็ตเร็วเรียกซีเคร็ต
พี่เกดพี่เกดพี่เกด
หาพี่เร็ว
เคี้ยวไม่หมดเลยเคี้ยวอยู่เลยเนี่ยเอาหมดแล้วเลียปากแล้ว
หักชิ้นเล็กๆก่อน
พี่เกดพี่เกด
อะ
พี่เก็บไป
พี่เคถามพี่เชิญเชิญแล้วพี่เชิญแล้ว
แป๊บนึงขอเช็ดปากแป๊บนึงครับ
เช็ดปากก่อน
พี่เมดพอแล้วพี่เมดพอแล้วเดี๋ยวน้องกัดอ่ะ
ไม่ใช่เช็ดอย่างนี้ลูก
อ่า
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่แม่อูเช็ดก่อน
แต้มแต้ม
นี่ เวลากินข้าวเสร็จก็ต้องเช็ดมัมมัม
พี่เกดพี่เกดอุ้ยมามาพอแล้ว
กัดกัด
อ่าอ่าให้น้องสเก็ตให้น้องให้น้องเชเบตป้อนหน่อยเดี๋ยว
หนูหนูให้เธอไป
แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง
ดูดิอ้วนมากเลยอะแม่อ้วนอ้วนมากอ้วนอ้วน
มาเลย
เดี๋ยวพี่จับ
อ้วน อ้วนมากเลยอะ
อืม
ไปพอ
พี่เกด
ออมเล็ตห้ามหอมปากเหรอลูก
ซีเคตอะซีเคตหาพี่หาพี่เชิญหาซีเคต
นั่งลงนั่งลง
เอาเช็ดพื้นหน่อย
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งลงนั่งลง
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อน
นั่ง นั่งลงนั่ง
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งนั่งก่อนครับ
ให้ ให้มือด้วยขอมือด้วย ขอมือด้วย
ขอมือหน่อยครับขอมือ
นั่ง นั่งลง
นั่งก่อน
ขอมือหน่อยครับ
หันหน้าไปหาใครอ่ะ
เขากำลังสับสนเวลาเขาเกาเนี่ยว่าเขาสับสนอะนั่งก่อนนั่งก่อนเร็วนั่งก่อน
นั่งก่อน นั่งก่อน นั่งก่อน
นั่งก่อนเร็ว
นั่งก่อน
นั่งก่อน นั่งก่อน นั่งก่อนนั่ง
พี่ดาวก่อนเร็ว
จะดมอะไร
ก่อนนะ
อ่านั่งเก่ง
อุ้ยเก่ง
อ่า
มากอ่าใส่ดิใส่ใส่
มากขอมือ ขอมือ
ขอมือ ขอมือขอขอมือก่อนขอมือก่อนขอมือก่อน
ใส่ใส่ป้อนเลยทำแล้วต้องรีบทำแล้วต้องรีบให้ทำแล้วต้องรีบให้เก่งมาก
น้องทำแล้วต้องรีบให้
เขาจะได้รู้
มาเลยปูชีนา
เก่งมาก
เก่งมากหนูหาชิ้นเล็กไง
อืม
หนูหาชิ้นเล็ก
มันต้องเล็กเท่านี้
โอเคนะคะพ่อเอ็ม
เดี๋ยวของหนูเล็กกว่า
น้องซีเคร็ตก็เก่งมาก
น้องเลยยังไม่ได้ให้เลย
เอ้าเล่นยังไม่ให้เหรอ
น้องรอให้น้องเคี้ยวให้เสร็จก่อน
เท้าพี่
ตอนนี้ซีเคร็ตหายไปแล้วนะ
<laughs> ดูแล้ว
ไปแล้วไม่อยากกินของออมเล็ตแล้ว
อะ
ออมเล็ตจับมือเดียวเดี๋ยวน้องตกลูก
อะซีเคทครับ อ้าว มาคายลงมืออีก
ใครเขาไม่กินแล้วออมเล็ต
เอาเอาเอารีบเรารีบเอาเขาเข้าก่อนที่เขาจะอื้อดีกว่านะ
เออไป
ดูดิคายบนมือเลย
ไป โอเค
ตอนแรก
น้องซีเคร็ตเข้าแล้วนะ เดี๋ยวน้อง
ใส่อะไรตรงมือเนี่ย
เดี๋ยวน้องซีเคร็ตอือๆนะคะ
อืมเนาะที่เขียนเขาก็จะเดี๋ยวเขาสักพักเขาจะมีแล้วเดี๋ยว
ใส่อะไรตรงมือวะเนี่ย
อ่าทิ้งทิ้งไป จะชอบใจอะไรก่อน
หมา
ให้เฌอเบ็ทกินไหม
หมาอ้วกใส่
อ่ะเดี๋ยวน้องเฌอเบ็ทเขาเดินวนแล้วนะซีเคร็ตเดินวนแล้ว
โอเคเขาเดินวนแล้วเขาถามเออแล้วเห็นไหมเห็นไหม
เอ้ย อุ้ยใครมาแล้วอุ้ย
เก่งมากกูยังเหลวอยู่หน่อยนึงเดี๋ยวเออไม่เอาเอายามาด้วย
เฮ้ยต้อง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 รีบเอามันออกมานะ
ออกมาป้าอย่าเพิ่งไปจับมัน
มาไม่ เดี๋ยวเพิ่งให้เขาเบ่งก่อนให้เขาเบ่งก่อน
ตัวสั่นเลย
เห็นไหมเห็นไหม
น้องซีเคร็ต
เธอ
เข้าปุ๊บเข้าปุ๊บเบ่งปั๊บเดี๋ยวเขาท้องเสียแล้วเนี่ยต้องกินยาด้วย
เรียบร้อยแล้วนะคะอุ้ยดม
อุ้ยตูดตูดตูด
มาเช็ดหน่อยท้องเสียท้องเสีย
ออมเล็ต
เอาทิชชู่เปียกมาแล้วเออโอเคโอเคพ่อขอตัวไปเช็ดขี้ก่อนปิดคลิปดีกว่า
เป็นอะไรเชอร์เบต ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอตัวไปล้างก้นเต้าซีเกตก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ